ยากนะเนี่ยลงเนี่ย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง นัทมาเย่อด้วยนะครับ เดี๋ยว เนี่ยดูแล้วกัน ยากไหมกำแพง เพื่อท่านผู้ชมครับ ต้องทำให้ได้ <laughs> วันนี้ตกปลาช่อนครับ หลังตึกที่ผมอยู่เอง โอ้ยเหนื่อย สวัสดีทุกท่านนะครับน้ำแห้งแล้วตอนนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ วันนี้ หลังบ้านไม่ไกลครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น Z เอ้ยนะฮะ โบก เล็กนะครับ ลอกที่ใช้ก็อัลฟาเหมือนเดิม แต่วันนี้ เพิ่มเติม ไปโมลอกมาใหม่ครับ ลองทำเป็นถ้วยตายดูครับ เหนื่อย เดินไปด้วยคุยไปด้วยอะไรกันนะครับ โมเป็นถ้วยตายนะ ตี Pitching Street fishing นี้ เข้ามือมากเลยครับ Skipping ก็ดีขึ้นนะ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ลองดู หมายที่นี่ค่อนข้าง รกฮะแต่มีทางเดินสังเกตดู มีคนเข้ามาเยอะนะฮะ ชาวบ้านก็มาหาปลาครับ เนี่ยต้องใส่ รองเท้าบูท ผมเป็นคนกลัวงูนะฮะ เดินให้เสียงดังไว้ก่อน ปลาไม่เป็นไรครับ แต่งูไม่เอานะ เสียงดังไว้ก่อน ถ้ามันมีงูก็มันจะได้หนีเลยนะ ใช่ไหม นี่ สวยนะฮะลองดูนู่น สวยมากๆฮะ ลองดู เว้ย หมายแรกก็เอาเรื่องแล้วกู ผมว่า Z เอ้ยตัวเล็กเนี่ยฮะ ใช้ดีมากเลยตกปลาช่อนนะเว้ยพุ่งออกไปเว้ยเฮ้ย ใช้ตกปลาช่อนดีมากเลยนะฮะ ใช้แทนกบยางเลยนะ เคาะมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เมื่อกี้มันตกใจฮะออกไปแล้ว โอ้ สายใส่มาไม่เยอะฮะ <laughs> ดีนะผูกเชือกผูกสายมาดีนะไม่งั้นไปแล้วเนี่ยยาวแล้วเนี่ย สายมันเหลือฮะเลยลองเล่นดู คือผมตกปลานี่คือ เน้น ประหยัดอะ กัดแล้วครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอยู่หรอ อยู่หรอเอาคายด้วย ช็อตแรก เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยว ตื้อ เจอแล้วต้องตื้อ มาแล้ว เอาฮะอยู่ไหมเอ่ย โอ้โหต่อ เป็นไงล่ะ ขาดเรียนบ่อยเป็นไงล่ะ คือมันส่งนานไม่ได้นะตรงเนี้ย มันเป็นกิ่งไม้เป็นขยะเต็มเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม ได้เรื่องเลยเนี่ย เฮ้ย มันวางเหยื่อแม่นเลยนะเนี่ย วางเหยื่อแม่นมากๆเลยฮะ จะใช้สปูนตายมาเนี่ยผมว่าเอ้ย ดีว่ะประหยัดด้วยซื้อสั่งจากน้าคนหนึ่งฮะในกลุ่มมา20 บาท เมื่อก่อนผมเคยใช้สปูนอะไรวะแบบสำเร็จรูปฮะญี่ปุ่นน่ะ จำไม่ได้ราคาแต่1,000 2,000นี่แหละมั้ง อารมณ์เดียวกันเลยฮะอันนี้ผมใช้สปูนเดิมฮะของ อัลฟานี่แหละฮะ ถือว่าพอใจเลยแหละ ดีมากๆฮะ นี่น่าจะผีเลย 1.5 ไม่ก็2ฮะ ใหญ่ค่อนข้างใหญ่ แต่ตีดีพุ่ง เหมือนที่เขา เล่าลือกันมาเลย ใช้ดีฮะ ไปเดินต่อ เอาละฮะ กัดครับ เป็นไงมั่งเช็คหน่อยไปแล้วครับ เห็นไหม อ้าว หลุด ส่งมันแน่ เสร็จเอ้ยฮะเห็นไหม ตีมันกบยางเลย หลายคนก็บอก skipping อย่างเดียวฮะ ไม่ใช่นะครับ เห็นไหม ได้ก็ครับ ขอถ่าย วิดีโอหน่อย ขอถ่ายวิดีโอหน่อยครับ อันนี้ยังได้เอาครับนี่
จำเบ็ดนะครับ
จำเว้นนะครับเนาะ ป่าอย่างครับ
ปลาปาน
ปลาปานปลาเสด็จใช่ไหมปลาเสด็จนะฮะ ตรงไหนขึ้นไปได้ไหมไกลครับ
ได้ครับได้ครับไปได้เลย
อ๋อครับเดี๋ยวลองดูครับ
ครับผม
ถ้าเตียวไปทางนี้ยากครับถ้าเข้าจากเนี่ยครับ
ไหนครับ ก็ยากอยู่นะ
อ๋อ
ที่มาทางนี้อ่ะ
ครับผม
ยากครับ
นี่ผมอยู่นี่มาเลยครับ
อ๋อ
อยู่อาทรนี่มาเลยครับ โดดข้ามหัวมาเนี่ยกัน
โอ้ไปไกลอยู่เนี่ย
ครับ
โอ้อันนี้ไกลอยู่โอ้ ประมาณ500 เมตรอะ
โอ้ครับ เฮ้ย มันเท่ดีเว้ย รัก และคิดถึง จากคนบ้านเดียวกันเจอกันใหม่ขอให้โชคดี นี่ จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ขอให้ได้ปลาเยอะๆว้า เป็นจิตรกรรมข้างฝาผนังนะฮะ โอ้สูงมากอ่ะ ดูเอง เอ้ยสงสัยคงจะ แค่ตรงนี้ละมั้งไปต่อไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวคงเดินย้อนกลับแล้วนะครับ เนี่ยครับผมอยากแนะนำ วิธี skill อย่างหนึ่งฮะการตี pitching ใช่ไหม จับเหยื่ออย่างนี้ตี ส่งเหยื่อไปอย่างนี้ฮะ ให้ขึ้นฝั่งแล้วค่อยๆลากมาอย่างนี้เนาะ บางคนก็กังวลว่าเอ้ย อย่างนี้มันจะติดหรือเปล่าติดสวะติดกิ่งไม้เกี่ยวอะไรหรือเปล่าฮะ สายฟูโรที่เราใช้ก็ต้องมีความ เด้งเด้งอ่ะเขาเรียกว่าเด้งเด้งฮะ แล้วก็เหยื่อเนี่ยฮะก็เหน็บอย่างนี้เลยครับไม่ต้องห่วงนี่ ปลากัดยังไงมันก็ติดฮะส่งสายหน่อยบัตมันต้องติดทะลุแน่นอนฮะเนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ากัดจะปุ๊บ นี่ใช่ไหม เนี่ยฮะ ยังไงก็โผล่ วางไว้ก่อน เนี่ยครับ ทักษะการตีก็ต้องมี pitching จับอย่างนี้งี้ใช่ไหม ตั้งลอกก็ แม่เหล็กก็ปกติใช่ไหมแนะนำสำหรับนาๆมือใหม่แล้วนะฮะ เดินเนี่ยผมถนัดขวานี่ ตี อย่างนี้ overhead <coughs> ติดข้างบนอย่างนี้กิ่งไม้ overhead ติด อย่างนี้ ด้านบน ไม่สามารถทำได้นะจะได้ก็ side ฮะใช่ไหม ส่งเหยื่อออกจากด้านข้างฮะ side casting ใช่เหรอวะ <laughs> เนี่ยอย่างนี้พอได้ถ้าสมมติว่าตีอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้พอได้เรียบๆเลาะขอบได้ แต่บางทีหมายตรงข้ามเราแบบสวยมากเนี่ยอย่างสมมติว่านู่น ไปใต้ สูงนู่นอะไรอย่างนี้ก็อย่างนี้ฮะ ค่อยๆลากลงมา ลากลงมาลากลงมาอย่างนี้ เห็นไหม ได้หมดฮะ แผงหน้า นี่ฮะ นี่ครับสายฟูโรมันดีอย่างนี้ถ้าสมมตินี้ ตึ๊บก็ลงมาเห็นแล้วไม่รู้ <laughs> มันอยู่ไกล นี่ฮะก็อย่างนี้ Pitching ใช่ไหม ลองดูครับ เข้าหมายไหนเราสามารถตีได้ก็ เปอร์เซ็นต์ได้ตัวก็สูงใช่ไหม นี่ฮะ ผมไปคนเดียวก็อย่างนี้เลย ยิงยาว ตี overhead ก็ไม่ได้ ก็ใส่ท่าอย่างนี้เอา เนี่ยครับ ตีเอาเลาะเหมือนคล้ายๆใช้ Z เอ้ยตัวเล็กนี่ก็ เนี่ยเดี๋ยว อย่างนี้ เดี๋ยวคาดก่อนเดี๋ยวยาวเดี๋ยวผมขอคุยด้วยหน่อย เนี่ยครับก็อย่างที่รับทราบกันนะฮะผมก็ ขายตัวนี้ด้วยจำหน่ายด้วยเป็นแทนจำหน่ายฮะ Z เอ้ยไทยแลนด์นะฮะตัวเล็ก หางโบก ตัวใหญ่หางโบก เตะน้ำแตกแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง Z เอ้ยมาอีกนะครับเดี๋ยวบอสจะส่งมาให้นะฮะ ใช่ไหม ลองติดตามข่าวสารดูแล้วกันนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแบบ Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า Shopee ก็มีนะครับนัทมาเย่อช็อปเนาะ ไปสั่งดูได้นะฮะ ลองมาใช้ดูครับแทนกบยางได้เลยตัวนี้เห็นไหม ตัวเบ็ดก็ใช้ 2O ปกติครับ ปกติไม่มีอะไรเลย 2O ปกติ ตัวใหญ่ก็ 3O 4O ได้ฮะ เตะน้ำแตกก็ 3O 4O ได้ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคนที่เล่นเหยื่อยางนี้นะฮะ ขาดอย่างนี้เดี๋ยวไม่ต้องทิ้งนะฮะ กลับบ้านไปใช้ไฟแช็กลนใช้ได้ต่อฮะยาว บางคนซองเดียวใช้เป็นปีฮะเพราะมันมีตัวเล็กนี่มันมีกี่ตัว6ตัวใช่ไหม6ตัวนะฮะมีสีด้วย สลับสับเปลี่ยนสีนู่นนั่นนี่ไฟแช็กลนตัดต่อแล้วแต่ไอเดียนาๆด้วยนะครับ ใช้ได้ ก็ดีครับ เหยื่อยางนี่แหละ ผมว่า ถ้าไม่ขาดนะก็ใช้ได้เรื่อยๆฮะ บางทีอาจที่มันจะ เสียมั่งซ่อม ไม่ได้ละอาจจะตัดครึ่งแล้วไปแปะอีกตัวหนึ่งก็ได้ใช่ไหมพลิกแพลงกันไปนะฮะ สนุกครับใช้เหยื่อยางอ่ะ และ action มันก็แปลกด้วยสำหรับ ปลา มันอาจจะคุ้นชินกับเหยื่อ กบยางกบโดด กบทรายอะไรเงี้ยฮะมาเจอ action นี้อาจจะแปลก สำหรับปลานะฮะ จะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ตัวก็ได้เนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับอุดหนุนผมด้วย <laughs> เป็นกำลังใจให้หน่อย ก็ลองหาอาชีพเสริมดูฮะ ชอบตกปลาอยู่แล้วนะ ก็เลยแบบอ้าวลองไหนๆก็ เล่นดนตรีก็ลำบากแล้วงานอีเวนต์ก็โดนยกเลิก cancel กันละนาวเลยตอนนี้เชียงใหม่ <laughs> บ้านผม เชียงรายด้วยเนาะ ก็อยากให้มันผ่านวิกฤตนี้ไปเร็วๆแล้วกันนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นานาทุกท่านเหมือนกันที่เจอ ปัญหาเหมือนผมนะ ลองหยิบ นู่นนั่นนี่ ลองขายดูบ้างลองเปลี่ยน ไอเดียลองนู่นนั่นนี่ให้เราไม่เครียดฮะไม่ให้ว่างเปล่าอยู่เรื่อยเปื่อยนะ ลองดูนะครับ อุดหนุนกันด้วย ไปลุยกันต่อ อยู่ขากลับแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ข้อดีของเหยื่อยางก็อย่างนี้เลย ยัดเข้าไปนะครับ Skipping เข้าไปได้ด้วย ที่ข้างบนไม่ได้นะครับติดเวท ตัวเวทติดข้างบนครับ จื้อ มืดละ GoPro เริ่มไม่ได้เรื่องละผมว่า เดี๋ยวพอแล้วครับ วันนี้มีช็อตกัดเนาะ เดี๋ยวตัดให้ลงดูหายคิดถึงกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเสาร์นี้มีงานใหญ่ครับ อาจจะได้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอยาก เตรียมตัวไปเล่นดนตรีแล้วครับ เดี๋ยวพักหนึ่งเนาะ อันนี้ผมก็นี่ ก่อนจะไปแนะนำเลย เนี่ยผมก็หาเอาไอ้ตัวที่โบกหางออกนะฮะให้เป็นอย่างนี้ แก้เบื่อบ้าง ลองพลิกแพลงดูนะครับเหยื่อยางก็มีให้เล่นหลายสไตล์ ลองดูครับกับ Z เอ้ย โบกเล็กนะฮะตัวนี้ ไปย้ายเดี๋ยวจะเตรียมตัวแล้วนะครับเวลาน้อย เห็นไหมช็อตนี้ น่าจะ เห็น ว่ายมาดูดนะครับตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เดี๋ยว นึกว่าโดนแหละ มันมืดฮะเหยื่อก็ดำด้วย เดี๋ยว เตอ ว่าย เห็นไหมข้อดีฟูโรฮะ ถือหน่อยถือหน่อย ไม่ใหญ่หรอกครับตัวเล็ก วิ่งมาจวบเลยนะเมื่อกี้ ไปไหนสละไอ้หนูเอาละ โห พลาดได้ไงวะ เห็นไหม อะไรวะ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เฮ้ยไม่ได้ปลาครับแต่มีช็อตที่ เห็นจะ สองสามตัวเนาะนี่ทางกลับบ้านผมเห็นไหม ไม้พาดกำแพงครับ ประมาณเท่าไหร่วะ โอ้สูงอ่ะ2 ช่วงตัวครับ <laughs> ต้องใช้ความสามารถพิเศษ วันนี้เป็นว่า แห้วครับเช่นเดิมมาตรฐานช่องผม ไม่ได้ปลา <laughs> แต่เดี๋ยว อาทิตย์นี้ครับจะมีงาน meeting ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ จะเป็นยังไงตื่นเต้นเหมือนกันครับ อีกไม่กี่วันนี้เองฮะเดี๋ยวจะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมแล้วกันนะครับ ที่นี้ต้องขออภัยนะด้วย <laughs> ไม่มีปลายังไงก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เก็บไปฝากในช่องแล้วกันนะครับ ก็ หยิบไปใช้ หรือว่าแนะนำผมได้นะครับ ว่าทำยังไงบ้างอยากให้ทำอะไรบ้างบอกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองพัฒนาและปรับปรุงดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณนะทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับ ดูด้านหลังผมว่า สูงไม่เบา แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ กับช่องนัทมาเย่ออย่าลืมชอบ Shopee นัทมาเย่อช็อปด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ